สวัสดีค่ะ วันนี้น้องขวัญข้าวจะพาเต้าหวยมาเล่นกันเลยนะคะ อันดับแรกเราต้องเอาเต้าหวยออกก่อนนะคะ แล้วเราก็เต้าก็เอาเอ่อไม้ขนไก่นะคะ หรือไม้ขนนกก็ได้นะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ มาเล่นค่ะ ถ้าคนไหนที่ยังไม่ได้พร้อมมีไอ้น้องแมวนะคะ ที่มันอยู่ข้างบ้านเรานะคะ แล้วมันมาหาบ้านเรานะคะ นี่ค่ะ เราเอาของเล่นชิ้นนี้ค่ะ หาง่ายๆเลยค่ะ เล่นใช่ไหมคะ นี่ค่ะ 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 เล่นนะคะ นี่ค่ะ มันชอบนะคะ นี่ เต้าหวย เต้าหวยทำอะไรอยู่ลูก นี่ค่ะ แล้วเต้าหวยอยู่นี่ รูปร่างแบบนี้มันกี่เดือนเหรอคะ นี่ค่ะ ไปนู่นแล้วค่ะ ไปนู่นแล้วค่ะ ไปนู่นแล้วนะคะ ไปนู่นแล้วค่ะ ไปนู่นแล้วนะคะ ไปไหนแล้วก็ไม่รู้ค่ะ เราต้องตามนะคะ ถ้าเราไม่ตามนี่มาจะเข้าไปในห้องนะคะ นี่ค่ะ มืดมากเลยนะคะ นี่ค่ะ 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 มันเข้าห้องตัวเองไปแล้วนะคะ นี่เร็วเดี๋ยวเพิ่งเข้าสองตีสองก่อนค่อยเข้ามาเร็วตีสองก่อน ไปไหนแล้วนะคะ เรามาดูกัน ไปนู่นแล้วค่ะ โอ้โหไกลมากเลยนะคะ โอ้โหไอตอนนี้โคตรมืดเลยค่ะ ตอนนี้เวลาหกโมงเย็นนะคะ นี่ค่ะ อุ้ยมันจะไปนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตกล้องมันจะสั่นนิดนึงนะคะ หายคนเดียวค่ะ พ่อไปไหนเหรอคะ พ่อไป อุดดิตค่ะ นี่ค่ะ ต้องจับเองนะคะ จับเองค่ะ นี่ค่ะ ไอตัวนี้มันชอบกิน มันกินอะไรเหรอคะ อาหารเม็ดค่ะ ใบแบบนี้ชอบกินอะไร ใบแบบนี้ชอบกิน ชอบกิน ขออนุญาตกล้องสั่นนะคะ นี่ค่ะ ขออนุญาตนะคะ อันนี้คือถ่ายคลิปคนเดียวค่ะ ขออนุญาตนิดนึงนะคะ ไลฟ์สดคนเดียวเลยค่ะ นี่ค่ะ เต้าหู้ เต้าหู้ไปไหน เต้าหู้หลับค่ะ หลับอีกแล้วถ่ายคลิปอะไรก็หลับนะคะ เพราะมันจะกัดกันหรือเล่นกันค่ะ มันจะยุ่งยากนะคะ เอามาตัวเร็วก่อน นี่